อ่ะครับผมสวัสดีครับ นะครับ ตอนเย็นนะครับ ช่องสบายสบายตามครับ ตามใจคุณจงรักนะครับ นี่คือโคกนะครับ ที่เราจะ เตรียมไว้ปลูกทุเรียนเล็กนะครับ คือต้นนี้นะครับ นะครับคือต้นนี้นะครับ โคกนะครับ แต่ อันนี้สำหรับการปลูกดินทรายนะครับ คือเราจะทำโคกแบบนี้ก็จริงอยู่ แต่ว่านะครับ เราก็จะขุด ขุดก่อนนะครับ อ่าแบบแรกนะครับ ขุดกระจายออกก่อนนะครับ กระจายออกก่อนนะครับ กระจายนะครับ เดี๋ยวค่อยทำโคกขึ้นนะครับ เป็นหลุมทำเป็นหลุมไว้นะครับนี่ นะครับ จากการทำเป็นหลุมไว้นะครับ อันนี้ดินดินที่เรา อ่าอันนี้ทำจากดิน ขุยไผ่นะครับ อ่าผสมกับ ดินเดิม นะครับ ผสมกับดินเดิมนะครับ เอามาปลูก จากนั้นก็เอาต้นพันธุ์ นะครับ มาวัดดู นะครับ ว่าโคกที่เราจะทำขึ้นนี่ มันจะอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับ ให้กะเอานะครับ อันนี้มันจะ เป็นความ ความสูง ก็น่าจะอยู่ประมาณสัก โคกนี้เราจะยกอยู่ประมาณสักสามสิบเซนนะครับ ไม่รู้จะอันนี้ สูงไปหรือเปล่านะครับ ก็ประมาณสักสามสิบเซนนะครับ เมื่อเราวัดได้แล้ว นะครับ เราวัดเสร็จ นะครับ ก็จัดการปลูกเลยนะครับนี่ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า ถุงเบอร์สิบสามนะครับ ที่ทาง ร้านนะครับเขาจัดมาให้นะครับ ก็คือเป็นกิ่งกระโดงพร้อมปลูกนะครับ อตอนปลูกก็ ส่วนมากผมก็จะปลูกในตอนเย็นนะครับ มาเช็คดูนะครับ มากัดตัดดูก้นถุงก่อนนะครับ อันนี้คือก้นถุง นะครับ ก้นถุง โอ้แกบเยอะเลยนะครับ ข้างล่าง โอ้ ใจเย็นนะครับ เดี๋ยวถุงมันแตกนะครับ ต้นพันธุ์แตก ยุ่งเลยนะครับเนี่ยอึ๊บ มาดูนะครับผม แกบเยอะมากเลยครับ แกบโอ้แล้วดู นี่ อ่ามีรากอยู่นะครับเนี่ยมันมีราก รากเดินนะครับ เป็นราก รากกดนะครับตัวนี้มีนะครับ ส่วนผมก็ยังไงครับ ถ้าราก ถ้ารากกดนะครับ มีรากกด เดี๋ยวดูดูก่อนนะครับนิดนึง โอ้รากกำลังเดินดีเลยนะครับนี่ เดี๋ยวรากนี้ถ้าสมมติว่า เราไม่ตัดได้ไหม ดูด้วยนะครับอ่ารากโอเคได้นะครับพอได้อยู่ นะครับอ่า เดี๋ยวเราจะดูกัน อ่า ดูยังไงอ่ะ ผมก็จะ คุยลงอีกนะครับโอ้ คุยลง ลงได้ไหมเนี่ย คุยเพื่อจะ ไม่อยากจะตัดปลายรากมันนะครับเนี่ย คุยลงแล้วก็ อันนี้ลง ครับ นะครับ ได้ไหม ไปดูดูกันนะครับ ดูซิมันได้ไหม โอ้ไม่รู้จะได้ไหม นะครับอ่า ก็จะเป็นรูปทรงนี้นะครับ อ่า ได้ไหมครับเนี่ย โอ้แกบเยอะมากเลยครับ เจ้านี้ นี่นะครับก็จะเป็นอย่างเงี้ย ติดแกบที่ติดมานะครับเนี่ย ใส่ตรง ตั้งตัดต้องตัดแล้วครับ ตัดไม่ได้ครับ ตัดออกดีกว่านะครับสบายใจ กว่านะครับ อ่า จากนั้นก็ดูนะครับดูทิศทาง อ่านี่นะครับเพื่อ โอ้โหแกบนะครับแกบเพื่อนเพื่อนแกบเยอะเลยเจ้านี้ แกบก้นถุงเยอะเลย ปึ๊บ อ่า ก็ทิศตะวันออกทางนู้นนะครับผมก็จะมาตั้ง ดูดูปลายกิ่งนะครับ จากนั้น อ่าสูงๆนะครับผม อึ๊บอ่า โอ้ได้อันนี้ใหญ่มากแล้วเพิ่งทำนะครับนี่ กดให้แน่นนะครับรอบๆต้น กดให้แน่นนะครับ เพื่อนๆเวลาปลูก ตรงจุดนี้ต้องกดให้แน่นนะครับ กดให้แน่น อ่าแน่นไม่พอ เหยียบเลยนะครับนี่ วิธีการเหยียบ ต้องให้แน่นนะครับรอบๆ อ่า กะว่าแน่นดีแล้วนะครับ แน่นดีแล้วนะครับค่อย ทีนี้ นะครับ อย่างนี้นะครับเพื่อนๆ ยกโคกให้เลยครับทีนี้ แน่นแล้ว นี่ปลูกแบบดินทรายนะครับ แบบนี้ได้อยู่นะครับถ้าดินทราย ได้นะครับ ปลูกง่ายๆนะครับไม่ต้องปลูกยาก อ่า เกลี่ย อัดอีกรอบนะครับ อ่า นี่ นะครับ เรียบร้อยครับอ่า นี่คือปลูก แบบผมนะครับ เรียบร้อยนะครับ อ่าปลูกแล้วก็จะได้ เป็นโคนแบบนี้นะครับดินทราย โคกยกขึ้นมา เราจะไม่กลบมิดนะครับก็จะเหลือ เหลือ ด้านบนไว้นะครับ ในคราวต่อไปเราก็สามารถที่จะ ยกยกขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ในรอบของการ ใส่ปุ๋ยนะครับเราจะทำ พอครบสามเดือน ใส่ปุ๋ยแล้วก็ยกกบเข้ามาได้ตลอดนะครับ แต่เราจะไม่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 ถมบริเวณนี้นะครับ ก็จะปล่อยอย่างเงี้ย เสร็จแล้วนะครับ พรุ่งนี้ก็จะทำ ที่บังแดด นะครับให้เรียบร้อยนะครับนี่คือขั้นตอน ตามนี้นะครับถึงถึงจะเสร็จสมบูรณ์นะครับ ปลูกเสร็จแบบนี้เสร็จก็ก็รดน้ำนะครับรดน้ำรอบๆรดน้ำนะครับตรงนี้ จัดการเรื่องน้ำนะครับ ก็เป็นว่าเสร็จเรียบร้อยดี นะครับแค่นี้นะครับสำหรับการปลูก